นิทานกลอนสั้น เรื่องที่สอง นกมีปีก ปลามีครีบ ลูกนกน้อยตัวหนึ่งเพิ่งหัดร้อง แม่นกป้องปีกบังแดดที่แผดเผา พลางบอกลูกเดี๋ยวนี้โลกร้อนไม่เบา ท้องฟ้าเราก็ร้อนมากยากโบยบิน แม่ห่วงลูกกลัวถูกแดดแผดเผาไหม้ จึงขอให้แม่ปลาช่อนสอนศาสตร์ศิลป์ ลูกว่ายน้ำย่อมฉ่ำเย็นเป็นอาจิณ ดีกว่าดิ้นรนร่อนปีกหลีกฟ้าร้อน แม่นกจึงให้ลูกนกหัดว่ายน้ำ แต่ลูกทำนานเท่าไหร่ยังว่ายอ่อน ลูกนกน้อยด้อยค่าตนไปทุกตอน แม่ปลาช่อนก็สอนยันหมดปัญญา จนวันหนึ่งพ่อนกกลับจากจับหนอน เห็นลูกนอนสั่นสะอื้นตื่นผวา พ่อสอบถามความเป็นจริงสิ่งเป็นมา รู้ปัญหาพ่อจึงแนะแม่ลูกไป นกมีปีก ปลามีครีบ ควรรู้ว่า ต่างคุณค่าต่างดีเด่นต่างเป็นได้ นกจะรู้ตนบินเป็นได้เช่นไร หากหัดให้แต่ว่ายน้ำไปตามปลา นกจะรู้ตนบินเป็นได้เช่นไร หากหัดให้แต่ว่ายน้ำไปตามปลา